สัปดาห์นี้พบกับความสนุกกับบรรดานักสืบสายนักร้อง
ไก่ป๊อปทอดคลุกซอสโคชูจังราดชีส dip ค่ะ
ชื่ออะไรฮะเมนูนี้พี่อั๋น
ไก่คลุกซอสแล้วก็อะไรจังๆข้างหลังนี่แหละ
อะไรจัง
ๆข้าวมันไก่รวม
อันนี้สิทำไมต้องเป็นมะนาวดองสูตรมะนาวดองเดี๋ยวนี้ยาก
แต่ว่ามะนาวดองทำให้ต้นทุนอาหารสูงขึ้นนะ
เราเอาที่ลูกค้าคายเนี่ยแล้วเราเอากลับมาต้มใหม่ได้ไหม
จริงๆทุกวันนี้ก็ทำอย่างนั้น
บ้าบอ คุณมีข้าวคั่วไหมที่ร้านเนี่ย
จริงๆแล้วข้าวคั่วที่ร้านไม่มีค่ะ
อ้าวเขาไม่มี
ก๋วยเตี๋ยวไง
ใช่ค่ะ
คุณเคยคิดเอาข้าวคั่วมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวไหม
เออ
ถ้าพี่จะกินหนูใส่ให้ได้นะ
โอเค
นอกจากไก่ในร้านมีอื่นไหม
มีนี่แหละค่ะ
นักชิมคนไหนจะได้ทานโต๊ะอร่อยวันศุกร์นี้ห้ามพลาดกันนะครับ
Who is my chef? Who is my chef?